ก็พอจะทราบได้ว่าการวินิจฉัยอะไรขององค์กรอิสระต่างๆในสัปดาห์นี้คงยังไม่มีเพราะเห็นยังให้โอกาสในฐานข้อมูลที่รัฐบาลจะต้องนำเสนอก่อนก็คิดว่าในสัปดาห์นี้คงไม่เป็นปัญหาแต่ประการใดครับผมครับ
อืมค่ะช่วงนี้มีกระแสข่าวลือเข้ามาอีกแล้วนะคะเรื่องของการรัฐประหารเห็นบอกว่าแหมมีวันที่ระบุเลย สิบเก้า เมษายนในส่วนของท่านท่านติดตามข้อมูลในส่วนนี้ยังไงบ้างคะ
ติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็ตอนนี้รองโฆษกกองทัพบกก็ได้ออกมาปฏิเสธเรียบร้อยแล้วครับก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นครับผมครับ
ค่ะ อืม อืมนะก็สบายใจส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงๆในส่วนของ ศอรสจะทำอย่างไรคะถ้าหากว่ามีเกิดเหตุอย่างนั้นขึ้นมาจริงๆ
ถ้าเกิดเหตุตรงนั้นจริงๆศอรสก็ก็คงจะต้องพิจารณาตามสถานการณ์นะครับแต่เชื่อมั่นสุดท้ายแล้วเหตุที่เราคาดว่ามันจะเกิดคงไม่เกิดครับเพราะว่าถ้าเราดูบรรยากาศจากพี่น้องประชาชนที่รักประชาธิปไตยแล้ว
อืม
บุคคลที่หรือกลุ่มบุคคลที่จะคิด ทำในเชิงการรัฐประหารเนี่ยคงจะต้องคิดพอสมควรครับผมครับ
ค่ะในส่วนตัวท่านเชื่อว่าจะไม่แรง
ผมยังเชื่อมั่นครับว่าจากสถานการณ์ที่ปรากฏของทัศนะของพี่น้องประชาชนที่แสดงต่อ ต่อ ต่อสาธารณะทั้งหลายเนี่ยเราจะเห็นมวลชนที่ออกมาแสดงข้อคิดเห็นต่างๆพี่น้องที่รักประชาธิปไตยเนี่ยมีจำนวนเนี่ยค่อนข้างมากฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าในดุลพินิจขององค์กรที่อำนวยความยุติธรรมต่างๆเนี่ยคงจะต้องมาฉุกคิดและคิดว่าจะต้องยึดในหลักการที่ผมได้เรียนชั้นต้นนะครับคือการอำนวยความยุติธรรมให้มีความเสมอภาคแล้วก็คิดถึงตรรกะเชิงอุดมการณ์ทางประชาธิปไตยสุดท้ายเราจะแสวงหาทางออกได้ครับผมครับ
ค่ะนิดนึงค่ะท่านคะเชื่อว่าคงมีคำถามที่ถามท่านเหมือนกันว่าตัวท่านเองได้มีการประสานพูดคุยกับตัวบุคคลของ ม็อบของแต่ละฝ่ายหรือเปล่าคะ
ในแต่ละฝ่ายก็พอมีช่องทางอยู่ครับผมครับแต่บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวผมนะครับแต่มีช่องทางที่จะใช้ตัวบุคคลที่เหมาะสมที่ไปคุยในแต่ละฝ่ายครับ
อืม ค่ะค่ะก็ดูแล้ว การข่าวต่างๆกับเรื่องของสถานการณ์เชื่อว่าในวงในเองก็คงจะทราบกันดีว่าเหตุการณ์คงไม่แรงอย่างที่ท่านภราดรได้ประเมินนะคะ
ใช่ครับเราก็คงจะต้องไม่ประมาทนะครับจะต้องทำความเข้าใจประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องสื่อต่างๆจะต้องช่วยทำให้พี่น้องประชาชนรู้เท่าทันสถานการณ์ผมเชื่อมั่นว่าการรู้เท่าทันสถานการณ์สุดท้ายจะมีแสวงหาทางออกได้ในที่สุดครับผมครับ
อืม คำว่าไม่ประมาทของท่านนี่หมายถึงยังไงคะ
ต้องให้พี่น้องประชาชนได้รู้ข้อเท็จจริงนะครับว่าอะไรมันเป็นอะไรซึ่งผมเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยเริ่มปรากฏข้อเท็จจริงชัดเจนแล้วครับว่าอะไรเป็นอะไร
อืม
และพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังรักในระบอบประชาธิปไตยเพราะระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ได้ดีที่สุดแต่แน่นอนครับมันเป็นสิ่งที่แสวงหาทางออกได้นะครับเพราะมันเป็นการเคารพเสียงส่วนใหญ่รับฟังเสียงส่วนน้อยและมีธราดรภาพครับผมครับ
อืม ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะสำหรับท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ